ผัดมาม่าครับผมทุกคน วันนี้ป้าแตนจะผัดมาม่าให้กินครับผม นี่ ผมจะมาทำตำพริกให้ป้าแตนก่อนครับผมทุกคน ตำพริกโป๊กโป๊ก ลุงเลิงกับช่างเทไปซื้อผักชีอยู่ครับผม รอก่อน
เบอร์แบบไม่ต้องใหญ่มากอะ ไข่ธรรมดาน่ะ ไม่ได้ไข่ซีพีนะ ไข่เซเว่นนะไข่แผงใหญ่น่ะ
ใครไปซื้อ
ไข่อูดไอ้นิว
ปีเตอร์นิวไปซื้อไข่แล้วครับผม ผมตำพริกก่อนทุกคน นี่ก่อน ผมคมก่อน
ขอคำคมอะไร
คำคมอะไรก็ได้
ไม่
เร็ว
อะไร
น้ำขึ้นให้รีบตักโอเค แค่นั้นแหละ ตำพริกโตผมทุกคนวันนี้กินผัดมาม่านะป้าแตนทำผัดมาม่า ดูมาม่าผมดู เบลอเทอร์ พระใหญ่ครับผม
ก๋วยเตี๋ยว
เครื่องปรุง
ปรุงใส่นิดนึง
นี่ครับผมทุกคนช่างเท่กับ ลุงเลิงไปซื้อผักมา
นั่นแหละทีเดียว
ต้นหอมผักชี กระหล่ำครับผม
กำลังหั่นผัก
เตงกำลังหั่นผักครับผม
โอ้เฮียเฮีย
เนี่ยแล้วตกแล้วผมทุกคน
เฮียแปลว่าหกนะครับไม่ใช่เฮียไม่ใช่เฮียนะ
เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงนะครับผม
เราไม่ได้วินมาเหรอ
ช่างนิวซื้อไข่มาแล้วผมทุกคน นี่ไข่ครับผม เดี๋ยวรอดูตอนผัดครับผมทุกคน
ไม่หลบรักเว้ย
ไปไหน
เอารถตั้งศูนย์
มา
เขาฝันแป๊บเดียวเอง
ช่างเทพผ่านกระหล่ำครับผมทุกคน
แต่ถ้ามาล่อเนี่ยมัน
นี่ หอมแดงใหญ่ๆครับผม หอมมากเลยทุกคน ไฟเน้นๆไฟแรงๆ ฝุ่นเยอะ
มันได้กลิ่นนะเนี่ย
โอ้ไฟเดือดกำลังผุดๆเลยผมทุกคน
แต่ไม่พอครับป้าแตนเพิ่มไข่ไปอีก
คนจะได้กินอิ่มๆครับผม รออีกหน่อยครับผมทุกคน ทุกคนดูนี่ ป้าแตนใส่มาม่าไปแล้วครับผม นี่ทุกคนป้าแตนใส่ผักแล้วผม เอานี่ป้าแตนปรุงเสร็จแล้วเหรอ
ไปปรุงเสร็จสับเรียบร้อยใส่ผักแล้ว
โอ้ทุกคนหอมครับผม คนกำลังคน เดี๋ยวจะเสร็จแล้วครับผมทุกคน
คนไม่ได้คนไม่ได้ต้องหาช่วย
สองอันเลย โอ้เยอะมากเลยเนี่ย บึ้ม เน้นๆเลยเนี่ย
มาม่าถ้าจะเอาผัดไม่ต้องลวกน้ำนะ เอาแช่น้ำ
มันจะยุ่ย
เนี่ยแล้วใช่แล้วมันจะออกมาเป็นเส้นสวยถ้าเราเอาไปต้มน้ำแล้วก็ไปลวก
ผมเอาไปต้มนะก็เป็นผม
แล้วเส้นมันจะเละ นี่นะครับ ถ้าเผื่อมาม่าเราจะผัดเนี่ย
ว่าแล้วทำไมผมมันยุ่ย
แช่น้ำ
เราไปลวกนี่เอง
ใช่
นี่ป้าแตนบอกเทคนิคครับผมทุกคน ลองไปทำกันดูครับผม
ใช่เอาแช่น้ำแต่ไม่ได้แช่นานๆนะ แค่เราจับดูว่าเส้นเรามันนุ่มหน่อยนึงแล้วก็ออกมาไว้เดี๋ยวมันก็จะนุ่มไปเรื่อย
โอ้ก็จะเสร็จแล้วเนี่ย
ๆใช่แล้วมันก็จะเป็นเส้นสวยๆอย่างเงี้ยน่ากิน เราใช้ตะเกียบกินก็อร่อย
ใช่
เพราะมันเป็นเส้นถ้าเอาไปลวกแล้วเส้นมันจะเละมันก็จะไม่น่ากิน
เส้นพอดี โอ้คนบึ้มบึ้มครับผมทุกคน
มา
อันนี้เสร็จแล้วใช่แล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เสร็จแล้วผมทุกคน รอนิดนึงครับผม
เนี่ยดูทุกคน
โอ้โหทุกคน
อีกสักสองจักรใหญ่ๆก่อน
น่ะ
อันนั้นกับตะเกียบ
อุ่นบึ้มเลยครับผม โทษนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตักกับข้าวก่อนนะผม
นี่อยู่ตะเกียบไม่เหนียว
ตักข้าวใส่เยอะๆแล้ว ชิมเลย
ถึงแต่เรานอนบ่
โอ้ยยู อุ้ยนี่ตะเกียบ
อ้าวตะเกียบ
อ้าว
อยู่
ของใหม่เลยนะ
อยู่นั่นเดี๋ยวเรา
ไป
อยากได้ตะเกียบเหล็กอะตะเกียบเงินตะเกียบทอง
อยู่ร่างกายเราไป
ได้ตะเกียบใหญ่ๆตะเกียบเงินก็
กระป๋องมา
ตะเกียบก็ผมต้อง
ใครไปตู้เย็นอ่ะ
ข้าวได้ไหมเนี่ย
มันแน่ค่ะไม่หวาน
โรยพริกผงสักหน่อยนะ
เอานี่บอก
แล้วหุงให้กินนี่ล่ะเอาหมอซื้อ
มันเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่ป้าซุยๆมันขึ้น มันใส่ข่าวหลายอย่างเขามันก็กิน
นี่นะพอน้ำใส่เป็นกระป๋อง
จะต้มข้าว
เดี๋ยวเราเพิ่มเอาครับผมทุกคน เดี๋ยวเพิ่มเอาครับผม ไปลุย โรยพริกผงสักหน่อย
อุ้ยเผ็ดแล้ว ยังไม่ลองกินเผ็ดแล้ว
ก็ ให้มันสีสันนิดนึงอ่ะใส่นิดเดียว แต่บอกว่าเผ็ดอยู่แล้วทุกคน
เผ็ดอยู่ เดี๋ยวโอ้ไม่เผ็ดหรอ
โอ้
ไม่ได้หมูสักอันเลย ไม่ได้เนื้อหมูเลย
ตักดีๆแล้วจะมีเนื้อหมู
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนก็ด้วยผมต้น วันนี้มากินข้าวเที่ยงกับผมต้นป้าแตนผัดมาม่าผมต้น ชิมให้ทุกคนดูก่อน
ข้าวอยู่ในหม้อ
ครับ โอ้ เส้นกำลังพอดีเลยผม ร้อนเนาะ
โอ้ร้อน
โอ้ ลืม ร้อนร้อน เนี่ยลุงเลิงกับช่างเท่ก็อยู่ คนละมุมแล้วผม มาม่า มาม่า
นี่เดี๋ยวเนื้อหมูเต็มเลย จะตักเอาเอาเผาเกิน
ลำหวาน อืม
กินจนสิเบิดแล้วจังมาทอด
อ่อนประจาน
เอายิบตะเกียบไปก้นบานเขาเลยเนาะ
อืม ตะกี้มีอยู่นั้นน่ะผมมีอีกอันหนึ่งครับเต็ม
มีแล้วแล้ว เดี๋ยวที่มันยังอยู่ตะเกียบป้ามาใช้ไงป้าเอามาไม่ได้ใช้
มันอมความร้อนได้อยู่ครับผม
เป็นข้าวอร่อยมากเลย เออ ต้องมีข้าวไปตักด้วย
อืม เส้นพอดีครับผมทุกคน ไม่เผ็ด แล้ว เพิ่มอีกนิดนึงครับผม
เอาแล้วมันก็ตก
คนเลย จากความร้อนทุกคน
เห็นปะ
เน้นๆครับผม
แล้วก็เก็บเอา ต้องเอาหลายหือ
ผมเติมอยู่แล้วครับผมก็
รักกินของเขา
เติมให้ บึ้มๆครับผม อาจารย์ทำอย่างเยอะเลยทุกคน
กินแค่ดูหน่อย หน่อยแน่หน่อยแน่
เอาหน่อยยังอีก จะเวลาให้ป้าทำเอง แค่นี้บ่ มากำลังอยู่หนากระตายตรงนี้นะ
เอาน้ำก่อนครับผม
เลยนะ
พอแล้ว
ดูฝั่งนี้
หมดแล้ว โอ้ ร้านก็ตอนแรกคุณโดนหนึ่ง
อันนี้ไว้ตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวข้าวไว้หน่อยไม่เอาแล้วหน่อย
เหลืออยู่ด้วยเนี่ย เหลืออยู่ตามของตัวละ
กินข้าวอร่อย
โอ้สุดยอดเลยผมต้น คุณดู โอ้สำลักพริก
กำลังทำกินนะ
อืม
มาข้าวเหรอ
อืม
นุ่มเหลือในกระทะ
อืมได้ แป๊บนึงก่อน
ข้าวหน่อยนึงเขาบอกมันจะได้อร่อย
อืม เติมหุงข้าวด้วยผมต้น
สุกด้วย อุ่นได้
สุดยอดผมทุน วันนี้ต้องขอบคุณป้าแตนด้วยผมทุนได้ผัด มาม่าให้ทุกคนได้กินครับผม โอ้ อิ่มครับผมทุกคน นี่ นั่งกินกันนะผมทุกคน นั่งกินผัดมาม่า โอ้โหทุกคนวันนี้มากินข้าวเที่ยงกันนะผม ผัดมาม่าผมทุกคน อิ่มมากครับผมทุกคน ป้าแตนได้ทำกับข้าวให้กินครับผมทุกคนวันนี้ต้องขอบคุณมากๆผมทุกคน ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รักคน ขอโทษผมทุกคนขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รักคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามผมมากๆผมทุกคน บายบายครับผมทุกคนสวัสดีครับขอให้ทุกคนกินข้าวอย่างเดียวเดี๋ยวครับผม สุดยอดผมทุกคน อิ่มมากครับผม